อืม
ป้ายแดงใช่ไหม
ปีบ
อืม
อือหือ
ถามน้องเรารู้จักลิซ่าไหม
โอ้โห ไลสามีสมีสไลสามีบับบับ
เฮ้ย เขาร้องได้อะไม่แปลกแต่ถ้าลุงน้อยร้องได้อะจะแบบสุดยอดอะ
ไปเยี่ยมบ้านเขา
อืมเราเป็นใครนะ <laughs> นึกว่านายก สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเราอีกแล้ว ในวันนี้นะคะจะเป็นคลิปที่ช่องเราเนี่ยทำบ่อยมาก แต่ครั้งนี้เนี่ยก็ยิ่งใหญ่อลังการไม่แพ้ครั้งแล้วๆเลยนะ ก่อนอื่นขอกินเจลลี่ก่อน และนี่คือความยิ่งใหญ่อลังการ ของบ้านเรา จะบอกว่าเนื่องจากเมื่อวานเนี่ยดูซีรีส์เกาหลีใช่ไหมและเป็นธรรมเนียมค่ะทุกคนว่าเราดูอะไรเนี่ยเราเห็นอะไรเราก็จะอยากกินแบบนั้น แล้วคนเกาหลีเนี่ยเขากินไก่ทอดนะคะ โบก็เลยจัดเลยค่ะวันนี้บอนชอนน่าจะตอบโจทย์ที่สุดดิฉันบอกเลยว่าบอนชอนแบบยกกันมาทั้งทั้งร้านเลยนะคะ ในวันนี้เดี๋ยวเราจะมา unbox กันนะคะว่าเราสั่งอะไรมาบ้างนะคะ ไปดูกันเลย และนี่เลยบอนชอนเขามีไก่ทอดรสชาติใหม่เขาคือฮันนี่โคชูจังเป็นรสชาติน้องใหม่จากบอนชอนเสริมความเกาหลีมาเต็มๆเพราะเขาเป็นรสชาติที่มีความเผ็ดนำซอสพริกโคชูจังเกาหลีหวานตามด้วยน้ำผึ้งบอกเลยว่าจะสายเผ็ดหรือสายหวานก็รับประกันความอร่อยภายใต้คอนเซ็ปต์ต๊าชทุกคำฉ่ำมงลงเพราะความฉ่ำของฮันนี่โคชูจังเราสามารถกำหนดเองได้ว่าอยากได้ฉ่ำแค่ไหนเพราะมีแปรงทาซอสมาให้เราได้กำหนดความฉ่ำเองได้ตามที่ต้องการจะทานที่หน้าร้านหรือ Delivery เขาก็มีแปรงให้ อ่ะพี่น้อยโซโล่เลย
สวัสดีเพื่อนๆมาอีกแล้วไก่บงกร
จะบอกว่าหอมมากตอนนี้แล้วก็แทบจะไม่ไหวแล้วจะบอกว่าข่าวดีของลุงน้อย
ทำไม
โบซื้อไมค์มาใหม่แล้ว
ไมค์นี้คงอยู่กับเราได้อีกไม่นาน
โบซื้อไมค์มาใหม่แล้วนะเดี๋ยวลุงน้อยจะมีได้ได้มีไมค์ของตัวเองแล้วลุงน้อยเธอไปซ้ายหน่อยวันนี้เรามีแขกกัตติมาสิกกิติมาศักดิ์
หน้าเดิมๆ
นี่คือข้าวมื้อแรกในวันนี้ที่ฉันบอกเลยว่าหิวมาก
ตาลายแล้ว
อันนี้รถใหม่ปะ
ใช่เป็นรสใหม่ฮันนี่โคชูจังเป็นแบบโคชูจังผสมกับฮันนี่
ป้ายแดงป้ายแดงหรือปะ
อืม
ป้ายแดงใช่ไหม
ปีบ
กินยาก
อือหือ
อือหือ
ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะกินนะสามารถจิ้มน้ำนี้ฮันนี่โคชูจังปาดก่อนได้อือหือ จิ้มแล้วปาดอย่างนี้เลยสามารถเพิ่มความเผ็ดร้อนได้ด้วยตัวเอง
คือเขาก็จะทำอะไรใหม่มาเรื่อยๆ เราก็ต้องลองมาเรื่อยๆอย่างนี้แหละ
สำหรับโบนะโบบอกเลยจะมีความหวานนำแล้วก็จะมีความหอมโคชูจังมากเขาบอกว่าจะเผ็ดร้อนมากๆเลยนะแบบว่ามีความแบบตาชตาชแบบแบบมงลงอะแต่สำหรับโบนั้นโบเป็นสายเผ็ดอยู่แล้วโบไม่กลัวกลัวกลัว
เฮ้ย
เปิด
ลุงน้อยหิวมากมือสั่น
เสื้อเปิด
ไก่ยังไม่ตายนี่หว่า
กินกับข้าวนะ
อ้า
อือหือ
ว
มดเลย
คำเตือนนะคะสามารถพอสคลิปนี้ไว้ได้แล้วก็ไปซื้อบอนชอนมากินก่อนแล้วก็มากินไปพร้อมกัน
ห้ามดมมือ
อือหือ อือหือ กินคู่กัน
อ้าวแล้วมันคนละสูตรไง
อันเดียวกันหมดเลยแต่ว่าแค่คนละส่วนจะสั่งส่วนไหนก็ได้จะเอาซอสตัวนี้ไปไปทาแค่นั้นนะก็จะมีความตาชแล้ว
คำปัด
หามึงน้องรู้จักลิซ่าไหม
โอ้โห ลายสามีสามีสลายสามีบับบับ
เฮ้ย บับบับมาจากไหน
ก็นี่ไงแล้ว
อะไรอ่ะ
ก็ที่เขาพือปีกนี่ไง
มันเป็นท่าเต้นเขา
ลายสามีสามีสลายสามีปับปับ
ต้องบอกว่าลุงน้อยเนี่ยอยู่ห้องเนี่ยแกไม่ได้อยู่เฉยๆนะคะแกทำการบ้านนะ
ใช่
ลุงร้องได้แล้วเพื่อนๆเพลงนี้
นี่ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่น่าถือมาก
ลุงฝึกร้องอยู่สองเดือนแล้วเพลงนี้ได้
โทษทีเพลงเพิ่งออกเพลงเพิ่งออกเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่แล้ว
ว่า จำผิด วันนี้แหละ เพื่อนๆไปหาฟังกันได้นะเพลงนี้ลิซ่ามาโนเบล
อืม ลิซ่ามโนบาล
ฮะ
ลิซ่าลาลิซ่ามโนบาลไม่ใช่มโนเบล
จำผิดอ่านภาษาอังกฤษผิดเพื่อนๆไลสมีไลสมีเนี่ยลุงชอบมากเลยเพลงนี้
นี่เราเอกอังกฤษนะ อืม อืมชื่อเพลงว่า
ลิซ่ามาโนเบล
ลาลิสา
ตะกี้ ตะกี้นั่งเปิดอยู่ใต้ถุนตึกร้านค้าบอกว้าวตาน้อยแกฟังเพลงนี้เหรอ
อืม
โอ้โหนึกว่ามันแว่วมาจากไหน
<laughs>
อ๋อผมชอบ
ตอนนี้ทุกคนอะโดนแบบในหัวไม่แต่ล่าหรือจะเลยมี
ลุงติดตามแกอยู่
เขาคือใคร
คนไทยไปดังอยู่เกาหลีใช่ป่ะ
อ่าทำกันบ้านมานี่ถือว่าเก่ง
ทำให้ประเทศชาติมีชื่อเสียง
เฮ้ยสำหรับโบอะทำให้อะไรนะ
ประเทศไทยมีชื่อเสียงเลยเพื่อนลูกชิ้นนะขายวันละเจ็ดสิบปตัน
อ๋อ ได้ เยอะป่ะแบบปลาก็มีนะนี่ปลานะอืมปลา
ฮะนี่ปลาเหรอโอ้นึกว่าไก่
เดี๋ยวกลับไปจะไปหาเอาให้ได้เพลงนี้
ปลาก็มี อืม
ร้องไม่ยากแต่จำเนื้อไม่ได้
เฮ้ยลุงน้อยได้ว่ะร้องไม่ยากอะจำเนื้อไม่ได้
ลายสมีลายสมี
ลาลิซา love me เป็นชื่อเขาอะลาลิซา
ลาย ลายลายสมีลายสมี
กินเถอะ
อ้าวเขาทำไมพูดได้วะเขาทำไมร้องได้อะ
ฮะ คืออะไร
เขาทำไมร้องเพลงนี้ได้อะ
เอ้านี่เขาเป็นนักร้องอะเขาร้องได้อะไม่แปลกแต่ถ้าลุงน้อยร้องได้อะจะแบบสุดยอดอะ อือหือคุณมันตา อืมหนังไก่โคตรทุกคนถ้ากินให้ดีคือเอาเนี้ย ไปค่ะ อือหือ
หนังกรอบหนังไก่
แล้วโบสัญญากับเจ้าว่าปะจะผอม อือหือสำหรับโบนะโบเป็นคนกินเผ็ดมากสำหรับโบคือไม่ค่อยเผ็ดอ่ะเพราะว่าโบกินเผ็ดมาก
จ้าไป
อือหือ อือหือ
ตัวนี้อร่อยมาก
อืม
อืม อืม ยังกรอบเลย
อร่อยมาก อือหือ อือหือ
เขาทำดีนะ
อืมอร่อยทุกอย่างเลยอ่ะน้องกินเพลินมากอ่ะไม่ต้องกินกับข้าวเลยคือซอสกำลังพอดีไม่ต้องกินกับข้าวเลยก็ได้กินเล่นได้เลยขอท้านะคะบอนชอนขอเผ็ดกว่านี้อีกร้อยเท่าดิฉันกินเผ็ดมากดิฉันท้า บูชอบเอ็นว่ะอยู่ดีก็ชอบเอ็นอ่ะ
ไม่ชอบหนังไก่หนังไก่หมด อืมของอร่อยน้อยไม่ได้เอามาอีกนิดนึง
โอ้โห
น้ำจิ้มเขาดีนะ
น้ำจิ้มเขาโอเค
ไม่เหมือนของเราอะ
ก็โคชูจังกูซื้อมามันเค็มอ่ะเขาทำไม่เค็มอ่ะ
ของเราที่ทำรุ่นแรก
กินไม่ได้
เนี่ยเห็นบ้านเราสามารถทาได้ตลอดเวลา อือหือ เบลถือว่าวันนี้เป็นวัน cheat day เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วเราตักโคสลองเงี้ย สุกเลย
น่องเท่ากันเป๊ะ
น้อยกินน่องมาสองอันแล้วสุดยอดน้อยกำลังเดินตามรอยนักกินจุโบกำลังขุนลุงน้อยให้เป็นนักกินจุ
เอฟซีลุงให้ไปนครพนมอยู่ตรงไหนโบ
ทำไมให้ไปทำไม
ไปเยี่ยมบ้านเหรอ
อืมเราเป็นใครนะ <laughs> นึกว่านายก
ลุงน้อยมานะ
เดินสายแล้วน่ะ
เชิญพี่โบมาด้วย
มีสุราษฎร์ด้วยเนี่ย
สุราษฎร์มีเยอะ
มีทุกจังหวัดเลยหรือปะไม่ได้หมายถึงแฟนคลับนะแฟน
ชื่อปิ่นปิ่น
ใคร
เอฟ ซี อยู่นครพนมอ่ะ
ชอบมีคนมาฟ้องมาว่าอะไรปะพี่โบใช่ลุงน้อยไหมคะโบบอกเอาอีกแล้วลุงน้อย
ต้องใช่สังเกตฟันเขาหรอใช่อ่ะ
อืม น้อยแล้วกินเยอะมากอ่ะ
สองน่องก็เยอะเหมือนกันนะ
กินเยอะมากๆเลยนะวันนี้เป็นวันที่เรากินกันจริงๆนะ เราไม่เคยกินกันจริงจังขนาดนี้นะ
อืม อืม น้ำสุดยอด
หนังไก่โคตรนึกว่าว่านักกินจุอะสามารถกินได้หมดเลยเหรอ
ไม่เค็ม หมดเขาไม่คุยเขากินอย่างเดียวมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บมัน
อืม เขากินได้ยังไงงั้นมาฝึกเป็นนักกินจุกัน
ไม่ได้แล้วมันเป็นมาตามธรรมชาติเนาะ ตัวน้อยเดียวบางคน
อืมนักกินจุส่วนใหญ่ไม่อ้วน
คนจีนนะเยอะนักกินจุ
แต่คนที่กินได้น้อยๆอ่ะอ้วน งงมากเมนูน่าทำอะไรเดียวโบเคยทำแบบทำไก่บอนชอนอยู่คลิปหนึ่งอะทำไม่ได้นะทำยังไงก็ไม่เหมือนเขางง อืม ตั้งแต่ลุงน้อยมากินเมนูที่นี่ลุงน้อยชอบเมนูไหนสุด
บูเจดา
เมื่อวานอะนะชอบมากเลยเหรอเมื่อวานเราอัดคลิปปูจะด่าลุงน้อยกินแบบกินไม่ลืมตาเลยอะ
ล้างมืออะธรรมดาต้องล้างแฟบนะล้างสบู่
อืมใช่อร่อยจริง
นี่ล้างมือน้ำเปล่าแล้วมาไม่มีกลิ่นเพื่อนๆ
อืม
เขาทำมาดีมากนะ
เมื่อวานไปเยาวราชคนเริ่มคึกคักละ
ของมันสดมันใหม่อะ
วันนี้แบบมันตาจริงๆอะทุกคนคือปกติโบจะเลิกกินแล้วนะเพราะอิ่ม วันนี้แบบ
ตัวนี้เขาไม่ให้รีบกินหรอก
อืม
ให้กินไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆประมาณช่วงสองวัน
กินไปดูหนังไปดูชางกียงไปดูคิมซัวยอนไป
อืมเป๊ะ
อืม
น้อยเรากินกันเยอะมากเลย
อืม
วันนี้คืออร่อยมาก
มันตัด
มันอะไรนะ
มันตัด
มันตาชใครเป็นคนคิดศัพท์คนแรกอะอยากรู้อะ
ไอ้นั่นไงสมควรไง
พ่อโบไอ้สมควรนั้นมันพ่อโบ
สมควรที่เป็นช่างกระเบื้องอ่ะที่คิดสูตรมันตัดเนี่ย
ไปเรื่อยอะ วันนี้วันนั้นทำไมน้องสาวของเราถึงธุรกิจรัดตัว
ออกจากคลิปไปแล้วคลิปนี้ไม่เอาแล้ว
คือถ้าไม่เอาคือเดินออกไปเลย
ไปไม่ต้องเข้ามาทำงานกันครึ่งกลางๆ This me this life me ใกล้ละ
ลุงน้อยยังไม่ยิ้มอีกเหรอ
ลิซ่าบอกว่าออกแบบท่าเต้นให้เต้นง่ายๆให้ทุกคนสามารถเต้นตามกันได้แล้วดูท่า ได้หรือจะเริ่มไม่ได้หรือจะเริ่ม
สองนาทีเป็นลมเลยนะ
จริงเต้นได้ยังไงอะโบแค่เต้นตามอยู่แบบไม่ได้มีท่าอะไรนะเกือบพวก
ต้องคนแข็งแรงจริงเต้นเต้นแล้วร้องด้วย
อืม อืม
เมื่อก่อนลุงก็แบบนี้เนี่ยทั้งร้องทั้งเต้น
แถวไหน
ร้องไห้
สนามหลวง
ร้องไห้แล้วก็เต้นไปด้วยไม่มีใครเอาไม่มีใครเอา
ทุกคน
ลองไปทำตามดูนะคะ
ทำตามไม่ได้ต้องซื้อเคยทำแล้วไม่รอด
เค็ม
ตอนนั้นทำไก่บอนชอนเค็มแบบ
ก็ใส่โคชูจังเหมือนกันแต่มันไม่เป็นอย่างนี้อะ อร่อยนะ
แต่เค็ม
อืมมันเค็มมากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ทุกคนทุกแอปมีทุกแอปไม่รู้จะบอกให้ไปซื้อที่ไหนทุกแอปหน้าร้านก็มีแล้วก็สามารถสั่งได้ทุกส่วนเลยนะไม่ว่าจะเป็นสะโพกปีกอกหรือว่าไก่ไม่มีกระดูกหรือว่าปลาหรือว่าหรือว่าหนังไก่หรือว่าเอ็นหรืออะไรเงี้ยสามารถสั่งได้ทุกส่วน
ลองดู
มาพรุ่งนี้ต้องทำแกงเขียวหวานทุกคนพรุ่งนี้ว่าต้องทำเป็นแกงเขียวหวานตั้งแต่เจ็ดโมงลุงน้อยผมไปรับลุงน้อยหกโมงผมไปรับลุงน้อยตีห้าแล้วกัน
ทีมงานที่พร้อม
โอ้ย
เจ็ดโมงนะ
ทีม ทีมงานที่พร้อมจะลุยไปกับโบ
ใช่เรารู้ว่าว่าทีมงานโบโบน่ารักมากเลยอ่ะ
ใครอ่ะ
คือตอนนี้ไม่มีทีมงานใช่ไหมทุกคนแล้วโบกำลังรับสมัครคนสมัครมาเยอะมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้บอกว่าทีมงานน่ารักคือใคร
นี่ไงทีมงานน่ารักอ่ะ
อ๋อนึกว่าไปพูดถึงคนอื่น
เอ้ามียังไม่มีไงคือตอนเนี้ยไม่มีใครช่วยใช่ไหมแล้วก็จะมีม้ากับลุงน้อยเนี่ยจะบอกว่าช่วยดีมากลุงน้อยก็คือทำกล้องไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นเลยแต่พยายามอยากจะช่วยอยากจะแบบตรงนี้ใส่ยังไงจน นี่ลุงน้อยบางคนเดินไปกดจะบอกว่าคนเรานะคะไม่มีใครอายุมากเกินที่จะเรียนรู้เพราะว่าทีมงานของโบเนี่ยอายุห้าสิบอัพกันทุกคน
สามคนร้อยห้าสิบ
จะบอกว่าทีมงานของเรานะคะอายุแบบไปไกลแล้วนะคะแต่ว่าจิตใจก็ยังวัยรุ่นอยู่นะคะตอนนี้จะบอกว่าลุงน้อยเป็นคนตั้งกล้องอันนี้เองนะคะแล้วก็เป็นคนเซตฉากให้เซตไฟให้ด้วยสุดยอดมากถ้าเกิดหายตัวไปนี่คือต้องประกาศตามหานะ
วัน วันนั้นวันนั้นวันนั้นตั้งแต่เริ่มที่ทำอ่ะมาจัดของอยู่หลังบ้านเดินมาปุ๊บเห็นตั้งกล้องเสร็จฮะใครทำวะเร็วจัง
เออ
บอกเฮ้ยลุงน้อยเป็นนี่หว่า
โบมาโบต้องตกใจบอกเอ้าใครทำวะเอ้าลุงน้อยเหรอ
เขาก็เรียนรู้แหละลุงไม่
ใช่เพราะว่าโบต้องเหมือนแบบว่าถ่ายเองคิดงานเองด้วย
คือโบไม่สอนนะไม่สอนก็ทำเอง
ไม่สอนเพราะกลัวทำไม่เป็นตอนแรก
ตอนแรกกลัวแกเหนื่อยแบบเออไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องแบบไม่ไม่ต้องมา
โบอย่าไปคิดว่าคนนั้นแก่คนนี้แก่ทำอะไรไม่ได้เข้าใจป่ะ
ไม่ให้มายุ่ง บอกว่าเหนื่อยไม่บอกว่าตอนแรกคิดว่าแบบมันเหนื่อยก็เลยแบบอายุนั่งอยู่เฉยๆไปเลย
โอเคทุกคนสำหรับวันนี้นะคะโบต้องขอขอบคุณลุงน้อยด้วยก็ขอขอบคุณมาม่าด้วยนะคะก็ขอบคุณลุงน้อยด้วยสำหรับครั้งหน้าอยากให้เราทำอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
ใช่ค่ะ
และในวันนี้นะคะเรา ก็
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ และครั้งหน้าลุงน้อยกำลังจะมีไมค์อันใหม่เป็นของลุงน้อย เราจะไม่ต้องเอาไมค์มาแขวนแบบพี่แล้วเพราะว่าไมค์เราพัง
อืม
เราจะมีไมค์เสียบไว้เลย
ใช่
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเพื่อนสวัสดีค่ะ
ลุงน้อยเก็บไว้กินได้อีกประมาณแปดสิบวัน
มาเอากล่องมา